สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer TV อีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในเกมมือถือนะครับผมนะก็เป็นเกมของคนไทยนะครับผมนะก็น่าจะเป็นคนไทยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะก็น่าจะใช่แหละเพราะว่าผมกดเข้าไปในเพจเขาก็แบบเป็นภาษาไทยอะไรเลยเป็นคนไทยเลยเพจไทยเลยประมาณนั้นนะผมก็น่าจะใช่นะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็เป็นเกมของ แบบว่าคนไทยแล้วก็แนวเก็บเวลอะไรอย่างงี้นะครับผมพยายามจะหาเกมคนไทยแบบมารีวิวนะก็ผมอยากจะแบบผลักดันแบบวงการเกมไทยให้มันแบบมีคนรู้จักขึ้นมากกว่านี้นะก็อันนี้เป็นเกมในมือถือนะครับผมนะนี่อันนี้ก็ผมก็เล่นมาสักพักแล้วแหละนะครับผมคือติดแหละเอาง่ายๆนะครับผมนะโอ้โหนี่ก็มีโบนัส AFK ด้วยดูดิโอ้โห ตัวผมโคตรโหดนะฮะ <laughs> อันนี้คือผมเล่นเป็นสายเขาเรียกอะไรนะเป็นสายธนูนะครับผมนะจริงๆมันแบบ มีหลายสายนะมีแบบเหมือน Ragnarok อะแบบว่าพวกเวทไม่ใช่เวทหรือเวทนะครับแล้วก็เป็น knight แล้วก็เยอะแยะง่ายๆนะครับมีเยอะมากผมเลือกเป็นสายธนูนะครับผมนะผมก็เลเวล65แล้วตัวเต็งของเซิร์ฟนะฮะแล้วก็ไม่ถึงกับเต็งหรอกเอาง่ายๆก็เล่นเรื่อยๆนะสายฟรีก็ไปเชิงฟรีก็เติมนิดหน่อย <laughs> สนับสนุนเกมไทยนี่ก็เป็นอีเวนต์นะก็เกมนี้นะครับผมนะก็จะเป็นแบบเก็บเวลอย่างที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็จะมาอัพ skill เนี่ยผมซึ่งมาเล่นออนไลน์นะมันออนไลน์แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเล่นปาร์ตี้ลง rank เอ้ยไม่ใช่ลง rank เขาเรียกว่าลงดันฟาร์มกับเพื่อนได้เปล่าแต่ว่าไม่น่าได้นะเท่าที่ผมเล่นมาเลเวล65แล้วไม่น่าได้นะครับผมนะมีแค่แบบ add เพื่อนนะครับผมนะเห็นว่า add เพื่อนแล้วก็คุยกันนะครับผมนะอุ้ยแหลกเลย นี่ครับผมคุยกันโชว์กันอวดของประมาณนี้ฮะก็มีหลายเซิร์ฟแล้วนะมีหลายช่องแชทเอาอย่างงี้ดีกว่า โอ้ช่องแชทเวลาเข้ามาชอบค้าง โอเคประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับเกมนี้ คือมันค่อนข้างที่จะแปลกแนวมันลำบากนิดนึงนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเวลาเราจะทำไอเทมอ่ะ แบบว่าเราต้องมานั่งตีบวกกันทีละอันนะไอหินนี้ก็ไว้แบบตีบวกได้นะสมมติว่าผม จับเลเวลธนูใช่ปะตอนนี้เลเวลธนูผมเท่าไหร่วะ นี่เลเวลธนูผม19ครับผมดูออฟโคตรโหด โหก็ไม่เชิงโหดหรอก attack speed 10% ก็ประมาณนี้ เห็นว่าของผมเวล10อัพมันอัพของแบบลำบากมากเลยนะมันไม่มีของแบบรวมอ่ะก็วิธีการอัพของก็ซื้อของชิ้นเดียวกันอ่ะ1 2 3เห็นปะเราก็ตังค์นี่ก็ลงจากดันได้นะครับผมนะ นี่สมมติว่าผมซื้อของมาแล้วก็เอามารวมกันเห็นปะรวมกันนี่เวล11ใช่ปะเรารวมกันแล้วก็จะได้เลเวล12มาอันนึงเนี่ยเห็นปะ แล้วก็จะได้แบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผสมผสมเพื่อความโหดมันอาจจะง่ายนะแต่ว่ามันนั่งนั่งทำเงี้ยแม่งปวดนิ้วมากเลยนะผมบอกไว้เลย โอเคเดี๋ยวเราลองลงดันกันดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นดันนะคือผมน่าจะติดอยู่ด่านที่17นะครับผมนะลองดูว่าผมไหวหรือเปล่า ดูดิ เนี่ย นี่มี auto skill auto combat คืออะไรวะ auto combat เนี่ย โอ้โหมอนโหดมากอ่ะ ดูดิ อันนี้คือผมแบบว่า up skill สายดูดเลือดมานะเอาตายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> คือแบบมอนโหดมากนะทุกคน อ๋อ auto combat นี่คือ auto เล่นเรื่อยๆอย่างนี้หรอผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะเพราะว่า มันมีอะไรอัปเดตมาเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหโอ้โหดูดิ เนี่ยประมาณนี้ก็มันลงเขาเรียกว่าอะไรนะมันแบบ อันนี้ไม่ได้ แบบว่าสร้างปาร์ตี้ลงดันกับเพื่อนนี้ไม่น่าได้นะเพราะว่าเนี่ย แนวเกม 2D นะครับผมนะเล่นแบบชิวๆไว้เปิด AFK เล่นอะไรเงี้ยAFK โอ้โหยิงมิดอีกโอ้โหโอ้โหมิดอีก อุ้ยทำไมรอบนี้ไปไกลยัง อุ้ยโหระเบิดผม100,000เลยเหรอ โคตรแรง โอ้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  สวย ดูด้วยผมจะไปได้ถึงไหน ตอนนี้ผมยังยิงนัดละแบบ50,000นะแบบว่ายิงแบบ buff ทุก skill แล้วนะ50,000แต่ถ้ายิงปกติก็ประมาณนี้อย่างที่เห็น 3-4 หมื่นเห็นว่าอันนี้ใส่ buff เฮ้ยมี quest เฮ้ยรับ quest ภารกิจ เฮ้ยทำไมรอบนี้ไปไกลอย่างวะ ดีละดีละอุ้ยบอสใช่ปะโอ้ยเฮียตัวเบลอเลย โอ้ยติดตันด้วยเหรอเฮ้ย สวย <laughs> คือ auto skill นี่เพราะผมจำไม่ผิดเราต้องเติม PVP นะเอ้ยไม่ใช่ PVP BIP มันถึงจะได้ ดูดิ บับบับเอ้ยโอ้โหเกือบตาย สวยหิวเลือด โอ้โหโอ้โหผมหิวเลือดแรงเหมือนกันนะยิงแล้วดูดเลือด เชี่ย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 ตัวนี้ถึกจังตัวนี้ถึกจังโอ้โห เฮียโคตรแรงนะครับผมนะนี่ฮะตังก็นี่หาจากดันนะครับได้20,000นะอยากได้เพิ่มก็ดูโฆษณาครับผมประมาณนี้ <laughs> เกมมันก็แนวแบบชิวๆนะครับผมนะก็มาแนะนำพามากันเล่นนะครับผมนะเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าจะลงดันกับเพื่อนมันก็ลงแบบคุกกี้รันอะแบบว่า ต่างคนต่างเล่นอะแต่ก็จะแบบเห็นคนอื่นอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ มีอะไรบ้างเนี่ยดูแมปดิ นี่ก็ร้านขายของอะไรปกตินะแล้วก็นี่เป็นดันนะครับผมนะดันแบบดันประจำวันอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ EXP ดันแล้วก็ลงดันหาแร่หาออฟอะไรพวกนี้ดัน เวลนะครับผมนะเอ้ยดันตังนะครับผมนะก็เอากุญแจนะครับลงมานะครับผมสามารถลงได้ ปกติ แล้วก็ไอ้นี้อันนี้บอสนะครับผมนะเราสามารถเคลียร์ได้วันละครั้งนะครับผมนะนี่ครับผมโห บอสเลเวล60ผมจะไหวป่าวะเนี่ยของที่มันดีคืออะไรรู้ไหมไอ้ที่เราลงดันนะคือได้ของเนี้ยผมหินเอาไว้อัปเกรด rank ธนูหรือว่าอัปเกรดธนูเรานั่นเองนะฮะหรืออัปเกรด อาวุธกูพูดติดอ่างทำไมเนี่ย โอเคลองเอาตัวสุดท้ายดิคิดว่าผมไหวปะ ที่เสียงเพลง โอ้ยแล้วต้องกด skill เองว่ะบอสอะ buff ธนู buff เดี๋ยวรอฮิวเดี๋ยวรอฮิวอันนี้อะไรอะอุ้ยฮิว แล้วก็นี่ปลา เด้งออกห่างไอ้ skill cooldown ยิงมันเอ้ยปาระเบิดเอาเฮ้ยไม่ทันโอ้โหปากะว่าจะปาระเบิดให้มันเด้งออกห่างโอ้ไม่ไหวคือถ้าเราแพ้แล้วนะครับผมนะคือมันจะไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็คือทีเดียวเลย คือแบบว่าพลาดแล้วพลาดเลยเอาง่ายๆนะครับผมเนี่ย โอ้เสียดาย เนี่ยพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอก เนี่ยแล้วก็ลงแบบบอสโง่ๆฮะ <laughs> บอสโง่ๆบอสเวล24เนี่ยครับผม บอสนี่ยิงนัดเดียวตายแล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อย <laughs> ผมเล่นมาค่อนข้างที่จะโหดแล้วนะ ก็ถือว่าไม่ได้ถึงว่าโหดขนาดนั้นแหละแต่ก็พอไกลเอาเรื่องอยู่ ก็เล่นเพลินๆนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ นี่แล้วมีอะไรอีก โอ้มีเรืออันนี้ก็ตกปลาตอนแรกมันจะมีแค่นี้นะมีแค่นี้แล้วเขามาอัปเดต world ไปเรื่อยๆตกปลาก็เอาเบ็ดตกปลามาตกครับผมนะมันจะมีโอกาสได้พวก skin นะครับผมเห็นปะ skin พวกนี้แม่งบวก buff นะผมบอกว่าเลยนี่ฮะดูดิ โห เฮ้ยมีการันตีแล้วกด300ครั้งได้เมื่อก่อนที่ผมเล่นมันไม่มีการันตีนะ อ๋อของเต็มโอ้โห โอเคนะก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เล่นแบบชิลๆนะครับผมนะ นี่ก็มีกล่องเก็บของเฮ้ยใครวะเฮียโคตรโหดเลยมึงแต่งตัวเลยเต็มไปหมดเลยโห 60,000ปิดไม่ดูของด้วย โหเอ้ยนี่ไงของโอ้ธนูเวล20เลยวะ โอ้รู้เลยว่า3ไอ้รูนี่แม่งหายากเหมือนกันนะทุกคน ประมาณนี้สกง skill นะระบบสกง skill ผมก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะต้องอัพอะไรบ้างนะผมก็อัพแบบอ่านนะค่อยๆอ่านแล้วก็ลองใช้ดูนะครับผมนะค่อยๆอ่านแล้วก็ลองใช้ดู ประมาณนี้เฮ้ยโหเพิ่ม skill มาใหม่คลาส3วะที่เพิ่มคลาส3แล้วเนี่ย โหเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ โอเคนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็พวกร้านค้าเสื้อนะอัปเกรดนะครับผมเสื้อเกาะของเราอันนี้ก็เป็นกล่อง กล่องเก็บของอะนี่ผมมีของเยอะอยู่นะครับเล่นไป เนี่ยเขาเปิดปลดล็อกไปเพื่อเอาของเห็นว่าของเต็มก็มาปลดล็อกได้ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นร้านเลยร้าน เครื่องประดับนะครับผมนะเครื่องประดับนี่ก็จะเป็นนะถ้าเราอัพธนูไปสูงๆเนี่ยเราจะต้องอันนี้เฮ้ยมีบอล อุ้ย โหเลือดเยอะอย่างวะเดี๋ยวลองดูดิ เอ้าของไม่พอเคมอ๋อผมเคยลงแล้วครั้งหนึ่งไง กระเป๋าเต็มอะปัญหา หลักเลยคือกระเป๋าเต็มเนี่ยแหละต้องเติม VIP แม่งถึงจะอันนี้ได้นี่ก็คือข้อเสียอยู่นะไม่ค่อยชอบเลยวะ <laughs> โอเค โอเคโอ้ยมีอันดับด้วยเหรอใครที่ตีเยอะที่สุด โอ้โหใครเนี่ยมาทำ damage ไป 4,500 ล้านวะเฮีย โคตรโหดลองไปสู้ดิมา เกมมันก็วน loop อย่างแค่นี้นะครับผมนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่แบบทำตัวละครให้เก่งขึ้นประมาณนั้น โอ้โหโห ยิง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 มีเวลาจำกัดนี่หว่า ใครจะบิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะมันจะมีแบบธนูสายยิงไวสายยิงแรงสายขี้สายอะไรก็แล้วแต่เราจะสร้างขึ้นมานะแล้วแต่เราจะ up skill เฮ้ยทำ damage ล้านเดียวเองกู โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่าพามาดูนะเกมคนไทยนะก็ถือว่าเป็นเกมสนุกนะครับผมนะก็ ลองมาเล่นดูได้นะเดี๋ยวสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็ bye ครับผม